Aloha โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha กับ Aloha รีวิวนะครับผมวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทางสึนามิและก็ทาง Valkyrie มากๆนะครับ ที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้ผมได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับคีย์บอร์ดไซส์เล็กกระทัดรัดสำหรับใครที่ชอบคีย์บอร์ดไซส์มินิกระทัดรัดไม่กินพื้นที่โต๊ะ มีความสวยงาม และก็สเปคจัดเต็มเนี่ยผมอยากจะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือคีย์บอร์ดจากแบรนด์ Valkyrie Valkyrie VK75 Tri-Mode RGB Gadgets Mechanical Keyboard นะครับผม คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะ layout ปุ่มอยู่ที่ประมาณ 82 ปุ่มนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเราไป unbox คีย์บอร์ด Valkyrie VK75 กันเลยดีกว่านะครับผม let's go และตอนนี้เนี่ยทาง Tsunami เนี่ยก็มีโปรโมชั่น and voucher ส่วนลดต่างๆ มาให้ด้วยนะครับ Flash Sale เมาส์ AJ139 V2 MC ราคา 616 บาท คีย์บอร์ด NK61 ราคา 455 บาท คีย์บอร์ด AK980 Max HE ราคา 1,795 บาท Special Voucher 2.15 MIDMONTH มีส่วนลด 5% 45 บาท 60 บาท และก็ 90 บาท เพียงใส่โค้ดที่ผมขึ้นเอาไว้ที่หน้าจอเลยนะครับ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้จาก Tsunami Channel และร้านค้า Tsunami ใน Shopee นะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามา unbox ตัวคีย์บอร์ด Valkyrie VK75 กันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีไซน์เป็นยังไงบ้าง จริงๆผมก็แกะแล้วล่ะ <laughs> แต่อยากให้มันดูเป็น unbox หน่อยนะครับ โอเคก็จะมีใบคู่มือมาให้นะครับ แต่คู่มือเหมือนจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับทุกคน ทำไมเขาไม่ทำภาษาอังกฤษด้วย อันนี้เดี๋ยวอาจจะมีในอนาคต แล้วก็ตัวกันฝุ่นนะครับของคีย์บอร์ดนี่เขาแถมมาให้ด้วย คีย์บอร์ดจะได้ไม่ฝุ่นจับ โอเค แล้วอันนี้ก็เป็นตัวคีย์บอร์ด เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันนะครับ เอาไว้ก่อน โอเค ภายด้านในกล่องเนี่ยก็จะมีเขียนว่า USB ตรงนี้น่าจะเป็นพวกสายต่างๆนะครับ ที่เอาไว้เชื่อมต่อนะ แอบแกะยากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเขาแถมอะไรมาให้บ้างดูสิ โอ้ เฮ้ย เอาจัดก็จะมีที่ดึง keycap แล้วก็สวิตช์นะครับ แล้วก็มีแปรงทำความสะอาดคีย์บอร์ดด้วยทุกคน <laughs> เจ๋งว่ะ อันนี้ก็จะมีสวิตช์มาให้เปลี่ยนนะครับ นี่ก็จะเป็นสายที่เอาไว้เชื่อมต่อ USB นะครับ เป็นสายถักอย่างสวยเลยทุกคน โอเค ด้านในไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ หมดแล้ว เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะมีสายถัก USB ที่ทำความสะอาดคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ตัวดึง keycap แล้วก็ดึงสวิตช์แล้วก็จะมีสวิตช์แถมให้ด้วยแทนแทนแทนโว้ โอ้โห สวยนะเนี่ย สวยเอาเรื่อง โอเค แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของคีย์บอร์ด Valkyrie VK75 นะครับผม ในส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ Tri Mode นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง USB แล้วก็ Wireless นะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับผมที่ตัวนี้สามารถทำได้นะ คีย์บอร์ดเนี่ยก็ทำมาจากวัสดุพลาสติก ABS นะครับผม ส่วนสวิตช์เนี่ยจะเป็น HF Axis นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์เฉพาะของทาง Valkyrie เลย ในส่วนเรื่องสวิตช์เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับว่าสวิตช์ของเขาพิเศษยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ดีไซน์ก่อนเลยกันนะครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้โอ้โหสวยนะ ด้านหลัง นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นงาน art ของเขานะครับ ลวดลายของคีย์บอร์ด ซึ่งใครที่อยากได้คีย์บอร์ดทั้งสวยแล้วก็สเปคดีด้วยเนี่ยผมว่าตัวนี้จะตอบโจทย์เลย แต่สำหรับผมอย่างที่ผมเคยบอกไปเนี่ยผมอาจจะเป็นคนแก่ <laughs> อาจจะเป็นคนแก่นะครับสำหรับคีย์บอร์ดที่มันเป็นไซส์เล็กเนี่ยผมอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ ผมชอบคีย์บอร์ดที่มันเป็นตัวแบบ 100% นะครับ ก็คือแบบมีปุ่มครบเลย แต่สำหรับสาย gaming ในสมัยนี้ที่แบบว่า เป็นสาย gaming แบบ FPS หรือว่าเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การที่เหลือพื้นที่โต๊ะมากขึ้นในการ control เมาส์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ตัวคีย์บอร์ดที่เป็น layout เล็กเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการเล่นเกมแนวพวกนั้นนะครับ โอเค นี่ด้านข้างก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Valkyrie นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเขาเนี่ยก็จะสกรีนลวดลาย Valkyrie ไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห โคตรเท่ เราสามารถตั้งขาคีย์บอร์ดได้ ในส่วนของ Receive ที่เอาไว้เชื่อมต่อ Wireless ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลย แล้วก็ไปเสียบกับตัว PC ของเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เป็น Plug and Play นั่นเอง ตอนนี้ผมได้เสียบเข้ากับตัว PC แล้วนะครับ จะมีปุ่มให้เราเลือกการเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ระบบปฏิบัติการที่รองรับเนี่ยจะมี Windows กับ Mac นะครับทุกคน ก็ถ้าใครเชื่อมต่อเป็น USB เนี่ยก็คือเสียบสายปุ๊บมันก็ทำงานได้เลย ส่วน Bluetooth ก็เลื่อนไปทางนี้นะครับ แต่อันนี้ คอมผมไม่มีบลูทูธนะฮะ เราเชื่อมต่อเป็น Wireless ก็ให้เลื่อนไปที่ 2.4 ตรงนี้นะครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ เท่านี้คีย์บอร์ดก็จะใช้งานได้แล้วนะครับผม เป็นไง สวยไหม สวยจัด แล้วดูพื้นที่เหลือดิ ถ้าลองดู นี่คือพื้นที่ที่แบบเล็กกระทัดรัดมากเลยนะครับสำหรับโต๊ะคอมของผมตอนนี้นะ ก็จะเหลือพื้นที่เอาไว้ control เมาส์แบบเหลือๆเลยนะฮะ ในส่วนฟังก์ชันการทำงานต่างๆของคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกับพวกคีย์บอร์ดที่มีระบบ RGB ทั่วไปนะครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนไฟได้โดยการกดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะครับ FN นะ แล้วก็ไปที่ backspace นะครับ กด FN ค้างก่อนนะครับ แล้วก็ backspace นี่มันก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบไฟนะครับ ซึ่งรูปแบบไฟของตัว Valkyrie VK75 เนี่ยจะมีทั้งหมด 20 รูปแบบเลยนะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะฮะนี่มีหลากหลายรูปแบบ กดแล้วก็ไฟกระเพื่อม สวยจัด โอเค คีย์บอร์ด Valkyrie VK75 เนี่ยก็เป็น Anti Ghosting ด้วยนะครับ เราสามารถกดปุ่มทุกปุ่มพร้อมกันได้เลย โดยไม่มีปัญหาการรวนเลยนะครับ รวมถึงสวิตช์เนี่ยก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลย โดยที่ไม่ต้องบัตรกี แบตเตอรี่เขาให้มาถึง 4,000 มิลลิแอมเลยนะครับสำหรับคนไหนที่สนใจสินค้าตัวนี้หรืออยากดูผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมก็สามารถคลิกที่ pop-up ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสวิตช์ที่ผมได้พูดเอาไว้ในตอนแรกนะครับของตัวคีย์บอร์ด Valkyrie VK75 นะครับผมสวิตช์ของเขาจะเป็นตัว HF Axis นะครับเป็นประเภท Linear Switch แบบจังหวะเดียวนะครับผมซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มเกมเมอร์เพราะการกดแล้วเนี่ยมันจะลื่นไหลนะครับไม่มีแรงต้านแบบ 2 จังหวะ จุดเด่นของสวิตช์ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ความรู้สึก smooth ในการกดนะครับ แล้วก็น้ำหนักในการกดของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40-45 กรัมนะครับซึ่งเป็นน้ำหนักมาตรฐานนะฮะไม่เบาจนเกินไปและก็ไม่หนักจนเมื่อยนิ้ว คือในตัวของ คีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีหลาย layer มากๆเลยนะครับ มันทำให้การกดของเราเนี่ย มีความ smooth นุ่มนวลและก็ลื่นไหลในการกดนั่นเองนะครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นตัว full anti ghosting นะครับ เราสามารถกดทุกปุ่มได้เลย โดยที่มันจะไม่รวนนั่นเอง แล้วมันก็เป็นข้อดีของตัวคีย์บอร์ด Mechanical อีกข้อหนึ่งด้วยนะครับ ใครที่ยังใช้ Rubber Dome อยู่เนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้ลองมาใช้เป็น Mechanical ดูนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะเปลี่ยนปุ่มเนี่ยมันทำง่ายมาก อย่างสมมุติเราจะเปลี่ยน Keycap นะครับ เราก็แค่เอาตัว ที่ดึง Keycap ของเขาเนี่ยที่เขาแถมมาให้เนี่ย ดึง Keycap ออกมา แบบนี้ แค่นี้เราก็จะสามารถ custom ตัว Keycap ได้แล้วนะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนลวดลายของตัว Keycap อะนะ ในส่วนสวิตช์เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ดึงสวิตช์ออกมาได้เลยนะครับ นี่อันนี้เป็นหน้าตาของตัว SF Switch นะครับ นี่มันจะเป็นประมาณนี้ กล้องไม่โฟกัสอะ <laughs> กล้องไม่โฟกัสว่ะ อันนี้คือหน้าตาของตัว SF Axis นะครับ นี่ จ้ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้ตัว Valkyrie VK75 ไปสักพักหนึ่งในการเล่นเกมเนี่ยมันก็มีข้อดีจริงๆนะสำหรับคีย์บอร์ดที่ไม่กินพื้นที่โต๊ะนะครับ เราจะเหลือสเกลในการ control เมาส์เนี่ยมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าพื้นที่หน้าโต๊ะของเราเนี่ยมันก็กว้างขึ้นด้วยนะครับ มันเหลือพื้นที่เยอะจริงๆ นี่เป็นข้อดีของคีย์บอร์ดที่ layout เล็กนั่นเองนะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคีย์บอร์ด Valkyrie VK75 ที่ผมมารีวิว unbox ให้ทุกคนได้ดูกัน ความรู้สึกของทุกคนเป็นยังไงบ้างกับคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าสวยไหมวัสดุของเขาเนี่ยดีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ใครที่ชอบคีย์บอร์ดไซส์เล็กเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวในการใช้นิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ชินกับการที่มันไม่มีปุ่ม numpad นะครับแต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่สาย FPS จ๋าๆเลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปรับตัวไม่ยากและก็ ตัวคีย์บอร์ด Valkyrie VK75 เนี่ยหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งในการเลือกใช้งานนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทาง Tsunami และก็ทาง Valkyrie ด้วยนะครับที่ส่งคีย์บอร์ดมาให้ผมได้รีวิวทุกคนได้ดูกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบายครับ